สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am Ekka นะครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่งาน Motor show ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่จัดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองตามมาดูแล้วกันนะว่า วันนี้ผมจะพาไปที่บูธไหนบ้างนะครับผม ไปตามมาดูกัน ถัดมาจากบูธมินิคูเปอร์นะครับผมแน่นอนแน่นอนครับทุกคนครับก็เราจะมาที่บูธ BMW นะครับผมนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัว แซด โฟร์ ครับ แซด โฟร์ นี่ ห้า ล้านกลมๆนะครับผม ห้า ล้านกลมๆนะ ข้างหลังกว้างมากเลยว่ะ เป็นตัวซีรีส์หก หกสามศูนย์ ไอ ครับทุกคนครับ โอ้โหรถแม่ง สามจุดเก้า นะครับผม สามจุดเก้าห้าเก้า นะครับ กลมๆก็คือ สี่ ล้านนั่นแหละนะครับสวยว่ะ สวยว่ะ สวยว่ะ เนี่ยดู ดูเป็น shimmer อีกนะ นะนี่ดูนี่ดูเป็น shimmer มาก ๆ เลย บี เอ็ม Series หกสามศูนย์ ไอ จี ที นะครับ โอ้โห นี่ เอ็กซ์ หก โอ้โห เอ็กซ์ หก ใหญ่มากครับทุกคนครับ เอ็กซ์ หก ครับ เอ็กซ์ หก M Sport ครับ ไม่ชอบสีจริงๆเลยนะ จริงๆผมดูดูสีอย่างเดียวเลยแบบ อันไหนถูกใจนะแบบเจ๋งมาก อันนี้ตัว ราคา ห้าจุดสี่เก้า นะครับ ทุกคน เออ มันดู บิ๊กเบิ้มดีนะครับผม แล้วก็มาดูสัมภาระข้างท้ายครับ พักหลังๆ BMW ทำสัมภาระข้างท้ายใหญ่พอสมควรแล้วนะ นะครับไป เราไปต่อกันที่ ตัวนี้ครับ โอ้ยเป็น BMW ที่ เปิดมา เป็น i ix โฟร์ เนอะตัวนี้เป็นมอเป็นมอเตอร์สองตัวนะครับ ทุกทุกคนครับ นี่ โอ้โห มัน มันสวยมาก มันสวยมากครับทุกทุกคนครับ เออ มันสวยมาก เป็นมอเตอร์ โอ้เจ๋งว่ะ อ่ะ ต่อ ต่อ ต่อบูธ บี เอ็ม นี่ ครั้งนี้นี่ บี เอ็ม มาเยอะเลยนะ แล้วก็ขนพวก ตระกูล ix มาเยอะมากๆครับทุกคนนะครับ นะ ตระกูล ix นี่เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมด เป็นรถไฟ เป็นรถ อี วี ล้วนนะครับ เรามาดูกัน ตัวนี้นี่ สามจุดสามเก้า นะครับผมผมว่า ผมว่า ix บี เอ็ม ทำการบ้านมาดีเนาะ ครั้งนี้นะครับผม บี เอ็ม ทำการบ้านมาดีมากๆเลยเพราะว่าราคา จับต้องได้สำหรับรถไฟฟ้าของฝั่ง ยุโรปนะครับผมทุกคนครับนะ อันนี้เป็นฝั่งน้ำมันนะนะเป็นเครื่องสันดาปนะ เอ็กซ์ ห้า นะครับทุกคน เอ็กซ์ ห้า นี่ ห้าล้านกลมๆแล้วกันนะครับผมห้าล้านกลมๆนะครับ มีอะไรอีกที่อยากดูโอ๊ย ต้องอยากดูสีสวยๆหน่อยอ่ะอยากดู อะไรนะ
เปิดให้ดูไหมคะ
อันนี้มันเป็นสีอะไร
ไม่ใช่อันนู้น
ไปดูไป อ๋อ
นี่แหละสิ่งที่ชอบที่สุด
อันนี้คือสีเทานกพิราบนะ ซีรีส์ห้าใช่ไหม
ใช่
ใช่ซีรีส์ห้าสามศูนย์นะครับผมทุกคนครับ ตัวนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะ สามจุดหกเก้าเก้า นะครับ สามจุดหกเก้าเก้า ตัวนี้นะครับ ดู เฮ้ยมันดูสวยอ่ะมันดูสวยสวยสวยมากๆเลยสำหรับซีรีส์ห้าตัวนี้ครับ นะ ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับผมเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าว่ามีซันรูฟด้วยนะครับมีซันรูฟด้วยนะแน่นอนรถขนาดนี้มันมันต้องเจ๋งอยู่แล้วแหละนะครับเนี่ยดู โอ้มันภายในมันมันมันโอเคมากนะครับทุกทุกคนครับ นี่
เนี่ย
โอ้โห
สบายไหม
สบาย สบายมากๆครับทุกคนครับดูดิ ดูภายในเขา โอเคโอเคมากแล้วแบบชอบสัมผัสพวงมาลัยมัน มันนิ่มมันโอเคครับทุกคนเราก็ต้องไปลองแล้วกันนะว่า ถ้าอยู่บนถนนมันจะเป็นอย่างไรนะครับผม แต่ต้องบอกว่าที่นั่งมันสบายจริงๆแหละแต่ว่ามันดูแบบแคบๆสำหรับตัวผมเองนะ ตัวผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับผมนะ นะ อ๋อนี่มีเป็น plug-in hybrid นี่ เออมีขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับผม สวยงามมากๆครับผมสำหรับราคา สามจุดหกเก้าเก้า นะครับ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อไปต่อครับผมสำหรับบูธ BMW เรายังอยู่ในบูธ BMW อยู่นะครับ นะ โอเคต่อกันไปต่อกันไปนะครับผมเราตัวนู้น เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับผม เอ็กซ์ ไฟว์ ก็ ผมสะดุดตาตรงนี้ครับทุกคนครับผมสะดุดตาสีนี้ครับ เออเป็น เป็นสีที่มันคงสะดุดน่าดูเลยนะถ้า ทุกทุกทุกคนลองดูครับดูดิ คันนี้นี่
ภาษาไฮไลท์เลยอะ
เอ็กซ์ โฟร์ นะครับผม เอ็กซ์ โฟร์ เอ็ม Competition ครับ ตัวนี้นี่ แปดจุดหก ล้านกลมๆแล้วกันเออเนี่ยดูดิ สวยว่ะ สวยว่ะ สวยว่ะนะครับ นะ ติดอยู่อย่างเดียวนะครับผมคือตังในกระเป๋าครับทุกคน <laughs> นะ ติดอยู่อย่างเดียวครับทุกคน โอ้นี่ นะ ตังในกระเป๋าไม่มีครับทุกคน <laughs> นะ โอเค เราไปบูธอื่นกันต่อแล้วแล้วกันนะครับผมสำหรับ BMW น่าจะมีแค่นี้นะครับ